กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมที่วันนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้พี่ลิงก็จะมารีวิวอัปเดต trailer ตัวใหม่ล่าสุดครับผมที่จะเป็นการอัปเดตต่างๆเกี่ยวกับใน Battle Pass ซีซั่นที่ 7 นี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไอเทมใหม่ต่างๆ แผนที่โหมดการเล่นใหม่ๆ และก็การอัปเดตอื่นๆ อีกมากมาย เอาละเราก็มาดูกันว่าในซีซั่น7 นี้ ตัวเกมจะมีอัปเดตอะไรกันบ้าง แล้วก็มาดูกันเลย มาเล่นกันกับเรื่องแรกเลยผมกับอีเวนท์ที่ใหญ่ที่สุดในซีซั่นนี้กับอีเวนต์ Go for Line ใน part ที่ 2 ก็จะอัปเดตให้เฉพาะในเซิร์ฟจีนแล้วก็เซิร์ฟ Garena เท่านั้นนะผมก็แสดงความยินดีด้วยผมเซิร์ฟ NA กับ EU Global จะไม่มีการอัปเดตอีเวนต์ตัวนี้เราก็จะเล่นก่อนแต่ในอนาคต NA EU Global ก็อาจจะอัปเดตตามมาในทีหลังนะก็เรียกได้ว่าใหญ่ถึงขนาดว่ามีการจัดซุ้มอีเวนท์ที่ประเทศจีนเลยผมเชิญนักแสดงคอสเพย์ต่างๆแล้วก็ skin ปืนต่างๆมาให้เพื่อนๆผมที่เล่น CODM เซิร์ฟจีนเนี่ยเขามาถ่ายรูปกันด้วยก็เรียกว่าเป็นอีเวนท์ที่โคตรใหญ่แล้วก็อลังการสุดๆไปเลย เรื่องต่อมาผมเกี่ยวกับปืนใหม่ประจำซีซั่นนี้trailer ตัวเต็มก็มาแล้วผมปืน striker 45 ปืนสาย SMG สุดบ้าบอคอแตกครับผมเวอร์มาก <laughs> ทั้งในเรื่องของ damage ทั้งศักยภาพในการยิงเป็นปืน SMG ยิงระยะใกล้ระยะกลางแล้วก็ระยะไกลก็พอยิงได้นะถ้าเกิดว่าบิวเป็นสายแม่นยำหน่อย อันนี้ถ้าเกิดว่าใครที่เล่นอยู่ใน patch ปัจจุบันนะผมก็สามารถทดสอบตัวปืนกันได้แล้วผมทั้งในโหมดของ MP แล้วก็โหมดของ BR BR เนี่ยก็คือเก็บตามพื้น MP เนี่ยก็คือเข้าห้องฝึกซ้อมนั่นเองใครที่เล่นแล้วมีความคิดเห็นในบ้างเกี่ยวกับเจ้าปืนใหม่ Striker ก็เหมือนเดิมอย่าลืมคอมเมนต์บอกลิงก์กันด้วยนะที่ใต้ description ผมใน trailer นี้เขาก็จะแนะนำตัวปืนข้างต้น stat แล้วก็การปรับแต่งขั้นพื้นฐานที่เหมาะสมสำหรับการใช้งานตัวปืนนี้นะ จริงๆเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นหนึ่งปืนที่ค่อนข้างน่าจับตามองมากเลยใน patch หน้านะเพราะว่าดูจาก trailer มาเนี่ยกับได้ลองเล่นเองส่วนหนึ่งแล้วโอ้โหรู้สึกว่ามันเทียบชั้นกับพวกปืน meta ใน patch นี้ได้เลยผมแต่ในเรื่องของ gameplay จริงๆครับผมมันจะดีขนาดนั้นหรือเปล่าตอนเล่นจริงเนี่ยแอนิเมชันมันจะสู้ได้หรือเปล่าหรือว่า damage ตอนวัดกันหนึ่งๆเนี่ยมันจะโอเคไหมก็เดี๋ยวเราต้องรอทดสอบกันอีกทีตอนตัวเต็มอัปเดตเข้ามาในช่วงเดือนหน้านะ แล้วก็ไอเทมใหม่ชิ้นถัดมาผมก็จะเป็นในส่วนของตัวไอเทม Operator Skill ของแต่งเสาสัญญาณชุบชีวิต อันนี้เนี่ยหลักๆก็คือเมื่อทำการใช้งานอุปกรณ์ชิ้นนี้ไปแล้วผมเพื่อนๆสามารถเลือกจุดเกิดได้เมื่อตาย ว่าจะเกิดตามปกติผมที่เป็นจุดกำเนิดของ map ที่กำหนดเอาไว้ หรือจะเกิดตรงบริเวณที่เป็นตัวเสาสัญญาณที่เราทำการปักเอาไว้ก็ถือว่าน่าสนใจเลยผมมันออกแบบมาเพื่อสำหรับการเล่นในโหมดใหม่นะแต่ข้อระวังก็คือเสาสัญญาณนี้เมื่อทำการปักไปแล้วผมไม่ว่าจะเป็นเราหรือว่าศัตรูเนี่ยต่างฝ่ายต่างจะเห็นเสาสัญญาณนี้ผมถ้าเกิดว่าเราเห็นเนี่ยก็คือโอเคเรารู้ว่าอยู่ตรงไหนบ้างครับผมแต่ถ้าศัตรูเห็นเนี่ยเขาก็จะสามารถเดินมาทำลายเสาสัญญาณตัวนี้ได้นะก็เรียกได้ว่าเป็นการที่ใช้แบบว่าเฉพาะทางนิดนึงในการเล่นในแต่ละโหมดนะโดยสำหรับการปรับจุดเกิดนะผมเราสามารถเลือกปรับได้ตามความถนัดผมสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาเมื่อตายแล้วเกิดใหม่ แล้วก็ถัดมาที่เหลือผม อันนี้ก็จะมีการอัปเดตโหมดใหม่ที่จะอัปเดตเข้ามาในซีซั่นหน้า ก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 2 โหมด โหมดแรกครับผมก็คือโหมด UAV Only อันนี้ง่ายๆก็คือ map มันจะให้ UAV ฟรีตลอดเวลาทั้งฝ่ายเราก็ฝ่ายศัตรูทำให้เราเนี่ยสามารถเห็นทุกการเคลื่อนไหวของทีมเราเองก็ได้ หรือว่าจะเห็นทีมศัตรูก็ได้เหมือนกัน เป็นโหมดที่เรียกว่าไม่มีใครสามารถซ่อนตัวได้ เพราะว่าในส่วนของ perk ต่างๆที่ปิดการใช้งาน UAV เนี่ยจะไม่สามารถแสดงผลได้นะ แล้วก็ถัดมากับโหมดที่2ครับผมโหมด Sabotage หรือก็คือถ้าเรียกง่ายว่าเป็นโหมดคุ้มกันก็ได้เหมือนกันนะผมหลักๆของโหมดนี้ก็คือทำการส่งหุ่นยนต์นะผมให้ถึงจุดหมายให้ได้เร็วที่สุด โดยถ้าเกิดเป็นฝ่ายป้องกันก็ผมก็คือต้องป้องกันหุ่นยนต์ให้เคลื่อนที่ไปถึงเป้าหมาย แต่ถ้าเกิดเป็นฝ่ายโจมตีก็คือทำยังไงก็ได้ให้หุ่นยนต์นะผมพังโดน damage จนพังแล้วก็ไม่สามารถเคลื่อนที่ไปยังเป้าหมายได้ ฝ่ายไหนที่สามารถทำระยะทางเก็บแต้มได้มากกว่าฝ่ายนั้นเนี่ยก็จะเป็นฝ่ายชนะไปในที่สุด และก็แน่นอนว่าผมในส่วนของหุ่นยนต์นี้ก็จะมาพร้อมกับแผนที่ใหม่เข้าทีมกับซีซั่นที่ 7 เป็นแผนที่ที่เป็นชายทะเลครับผม ก็เรียกได้ว่าใครที่ชอบแผนที่นี้ก็น่าชอบเพราะว่าทางเดินนี่บอกเลยว่าวกวนจัด สามารถบุกได้หลายทางเดินดีๆเนี่ยอยู่ดีๆศัตรูอาจจะมาตุยหลังเราได้ง่ายๆนะก็คร่าวๆประมาณนี้ผมในส่วนของการรีวิวอัปเดต trailer ล่าสุดของ Battle Pass ซีซั่นที่ 7 ที่มีการปล่อยมาจากในเซิร์ฟจีนนะเพื่อนๆคิดเห็นยังไงบ้างก็อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์แล้วก็พูดคุยได้ที่ใต้ description นั่นเองนะ และเหมือนเดิมสำหรับใครชอบคลิปดีแบบนี้ มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ตามกันได้นะครับผมทางช่องใน YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะ และสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้ว ปิ๊บปิ๊บ
One comes around one today, they don't see things the same. Two one like two out the door, then you have magic. One comes around one today, they don't see things the same. Two one like two out the door, then you have magic.
One comes around one today, they don't see things the same. Two one like two out the door, then you have magic. One comes around one today, they don't see things the same. Two one like two out the door, then you have magic. One comes around one today, they don't see things the same. Two one like two out the door, then you have magic. One comes around one today, they don't see things the same. Two one like two out the door, then you have magic. One comes around one today, they don't see things the same. Two one like two out the door, then you have magic. One comes around one today, they don't see things the same. Two one like two out the door, then you have magic.